เรื่องของเรือเดินสมุทร นะ จริงๆความสำคัญก็อยู่ที่หวาย นะพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเรือเดินสมุทรที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวาย แช่อยู่ในน้ำตลอดหกเดือน เขายกขึ้นบกในฤดูหนาว เครื่องผูกต้องลมและแดดแล้ว อันฝนตกรดแล้วย่อมจะเสียไปผุไปโดยไม่ยากเลยฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อภิกขุเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบไปหมดไปโดยไม่ยากเลย อืม ก็ใส่บาลีมาไว้ให้ด้วยนะ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุ นะภิกขุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างไรเล่า สังโยชน์ทั้งหลายจึงสงบไปหมดไปโดยไม่ยากเลย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ โน้มไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธ โน้มไปเพื่อโวสักคะ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล สังโยชน์ทั้งหลายจึงสงบหมดไปโดยไม่ยากเลย เนี่ย มรรคแปด หยิบองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาทำ ก็คือถึงถึงกันหมด นี่ประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งมรรคมีองค์แปดเป็นปฏิจจสมุปปาโทคืออาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ที่พระผู้มีพระภาคไล่ตั้งแต่ว่า ถ้าสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์สัมมาสังกัปปะจะบริบูรณ์ ถ้าสัมมาสังกัปปะบริบูรณ์นะ สัมมาวาจาจะบริบูรณ์สัมมาวาจาบริบูรณ์สัมมากัมมันตะจะบริบูรณ์ สัมมากัมมันตะบริบูรณ์นะสัมมาอาชีวะบริบูรณ์อาชีวะบริบูรณ์วายามะบริบูรณ์วายามะบริบูรณ์สติบริบูรณ์สติบริบูรณ์สัมมาสมาธิบริบูรณ์ ทำข้อเดียวก็ได้ ปฏิบัติสัมมาทิฏฐิอันเดียว แล้วอย่างที่พระศาสดาตรัสอาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะหลุดพ้น มาดูอย่างข้อศีลอันเดียวเช่นคุมสัมมาวาจาอันเดียว แล้วสามารถนะ อาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธโน้มไปเพื่อโวสักคะหลุดพ้นได้เหมือนกัน เวลาเราคุมวาจาเนี่ยพอเราคุมไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นอะไรเริ่มเห็นจิต ว่าก่อนที่วาจาจะออกเนี่ย จิตปรุงก่อนใช่ไหม จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาควบคุม ในระดับของจิต อย่างเช่นโยมพูดคำหยาบเรื่อยๆ พอโยมมาคุมว่าเราจะไม่พูดคำหยาบ เราจะเริ่มเห็นอะไรเราเริ่มเห็นว่าเราปรุงคำหยาบก่อนในใจ ก่อนที่เราจะพูดใช่ไหมอ่า เราก็จะมาเริ่มคุมความคิดเรานี่เริ่มเห็นจิตละอืมใช่ไหม แต่เห็นจิตเนี่ยก็ยังไม่ใช่จิตแท้ๆเห็นเป็นอารมณ์ที่จิตไปรับรู้ไปตั้งอาศัย นะ เป็นผืนนา นะผืนนาหนึ่งที่เป็น ส่วนของอกุศลใช่ไหม เรื่องของคำหยาบอืม พอเราดูไปเรื่อยๆเราหักห้ามไปเรื่อยๆนะ อกุศลเริ่มหมด เริ่มบรรเทาเบาบาง อกุศลหมดเป็นยังไง จิตจะเริ่มตั้งมั่น เวลาอกุศลดับนิวรณ์ห้าดับหรือการปฏิบัติเบียดเบียนดับซึ่งเป็นอกุศลสามอย่างเนี่ย พระผู้มีพระภาคบอกจิตก็จะตั้งมั่นจะเกิดปีติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นอืม นี่ก็เป็นลำดับ ไปจนถึงการหลุดพ้น ดังนั้นที่พระผู้มีพระภาคบอกอาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อวสักขะเนี่ย เราลองดูตรงนี้ อาศัยวิเวก เวลาเจริญมรรคแปดข้อใดข้อหนึ่งขึ้นมาก็ตามแล้ว ทำได้เข้าใจทำได้ เกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น นะพอเดินมาถึงจิตตั้งมั่นเนี่ยนี่วิเวกละอาศัยวิเวก อาศัยวิเวกขึ้นมา นี่เป็นความวิเวกในจิต วิเวกมีกายวิเวกจิตวิเวก นะ กายไม่วิเวกแต่จิตวิเวกก็มี นะ กายวิเวกด้วยจิตวิเวกด้วยก็มีกายไม่วิเวกแต่จิตวิเวกก็มี ที่พระเจ้าทรงตรัสเรื่องของกายออกจิตไม่ออกอืมกายออกจิตออกจิตออกกายไม่ออกแหละนะสี่แบบ พระองค์บอกเรือเดินสมุทร ที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวายพวกเรือเดินทะเลในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เอาหวายมาผูก หวายแช่อยู่ในน้ำตลอดหกเดือน ก็ไม่ค่อยผุเปื่อยเท่าไหร่ แต่พอยกขึ้นบกในฤดูหนาวเครื่องผูกคือหวายเนี่ยที่เป็นเครื่องผูกเนี่ยต้องลมและแดดแล้วอันฝนตกรดแล้ว ย่อมจะเสียไปผุไปโดยไม่ยากเลยดังนั้นเครื่องผูกที่เหนียว ก็จะผุกร่อนได้ง่าย พระองค์เลยเปรียบเหมือนการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด มันก็จะทำให้เครื่องผูก คือสังโยชน์เนี่ยค่อยๆผูกกร่อนไปทีละเล็กทีละน้อย เหมือนหวายที่มันผูกเรือ นะเดินสมุทรที่เขายกขึ้นบกนี่ก็คือพระองค์อุปมาเปรียบเทียบ เมื่อภิกขุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สังโยชน์ทั้งหลายย่อมสงบไป หมดไปโดยไม่ยากเลย ดังนั้นเราก็พยายามฝึกพยายามเจริญมรรคมีองค์แปดซึ่งมรรคมีองค์แปดเนี่ยพระองค์ย่อมาก็เหลือแค่ อานาปานสติ ย่อมาสามก็เป็นปัญญา ศีลสมาธิย่อมาเหลือสองก็เป็นสมถะกับวิปัสสนา ย่อมาเหลือหนึ่งก็คืออานาปานสติพระผู้มีพระภาคก็เลยทรง อยู่ด้วยอานาปานสติในทุกครั้งที่จำพรรษาการดังนั้นพระศาสดา อยู่จำพรรษาด้วยอานาปานสติสมาธิ นะ และอานาปานสติสมาธิพระองค์ยังตรัส ว่า ชื่อของเขาคือ อริยวิหาร พรหมวิหารตถาคตวิหาร ย้อนไปตรงนี้อีก ที่ว่าหยิบมรรคแปดองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาทำแล้วเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น จากนั้นเนี่ยผู้เจ้าก็ให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีแล้วให้สังเกตอะไร สังเกตตรงนี้พระองค์ให้อาศัยวิเวกคือความตั้งมั่นของจิตวิเวกวิราคะ จิตที่ตั้งมั่นแล้วย่อมจางคลายและดับไปในที่สุดนี่คือเราสังเกตวิราคะความจางคลายของมัน อาศัยนิโรธเมื่อมันจางคลายแล้วที่สุดดับคือนิโรธดับแล้วอาศัยอะไรต่อน้อมไปเพื่อโวสักคะโวสักคะคือสลัดคืนหรือสลัดลงหรือปล่อยวางขณะที่จิตตั้งมั่นนั่นคือวิญญาณเนี่ยปฏิทิตังในผืนนา ที่เป็นอุเบกขา ซึ่งเราจะเห็นอย่างเงี้ยเราต้องเราต้องไปเฝ้าดูใช่ไหม การเฝ้าดูก็คือการเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี ซึ่งตรงเนี้ยพระองค์เรียกว่า อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะโพชฌงค์เจ็ดองค์สุดท้าย ที่จะเป็นเหตุให้วิชชาและวิมุตติเกิดขึ้น นี่ก็คือเหตุปัจจัยของการ บรรลุธรรมหรือการเข้าถึงอรหัตผล ทั้งหมดนี้ถูกกระทำด้วย การเจริญอานาปานสติ นะ เนี่ยแค่นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกระลึกถึงลมหายใจเรื่อยๆนะจะอยู่อิริยาบถใดจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอน นะนึกถึงลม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 เรื่อย เป็นการทำลายภวตัณหาความอยากในการนำไปสู่ภพอยู่ตลอดเวลา อันนี้ได้ประโยชน์นะ ดังนั้นก็พยายามอยู่กับลมหายใจเรื่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอ นะ เราก็จะได้เกิดนิสัยความคุ้นเคยความเคยชินนะ